ลูกกี่คนแล้วผู้ใหญ่แววลูกแกกี่คนไอ้ฮอกฮอกไปลูกไปรัว ฮอกฮอก กี่คนแล้วลูกฮอกฮอกสิบสองไอ้ยัยไอ้ยัย เห็นหัวฮอกฮอก กูไม่จ่ายบวกกันแล้ว ผู้ใหญ่บายดีนะครับกับบายดีครับ แม่เอ้ยแม่กลองเลยมาด่าผู้ใหญ่ ผมไม่รู้เลยว่าแม่เดินว่าเพื่อนเดินไปจีบแม่ผม ผมก็โทษผู้ใหญ่นะไม่ปลื้มกับไม่ปลื้ม อย่ามีเรื่องนะครับ ผมก็โทษนะครับผู้ใหญ่ผมไม่รู้จริงๆไม่รู้กันแน่ขอไล่จากแม่ ก็เราแลขอแล เคยเรานี่ผู้ช่วย หยุด ใช่ หยุด ไอ้นุ่ยมันทำได้ลบ ไอ้แม่กูต้องได้โปรโปร ผมก็โดนกับตัวไหน คุยมามึงรู้ได้ทำไรแรกใคร ผู้ผู้ช่วยเหรอ แค่นับคนมันกูเด็กนักเรียนเท่านั้น เมียมึงกูมาเอา ยอมันปี กูดูตัวไหน เอาไปกับกู เด็กตายออกฮะ ผู้ใหญ่อย่าไปเล่นเออ อย่าทำพอได้อย่าร้อย รออ่ะ กูก็ดูตัวไหนเลยผู้ใหญ่อยู่เลยเออ ทำรำไม่เกรงใจเลย มึงอย่าก้าวมาในการดิดเนี่ยกูเห็นนะ เวลากูโยตาคุณมึงอย่าก้าวมาในการดิดเนี่ยกูเห็นมอง เป็นเรื่องมึงจำอ่ะ ไปกลับได้แล้วแม่จัดว่าพอทุกหัวแล้ว ใครร้องเพลงเมื่อกี้คะ ปีครับ เสียงดีนะขอบใจครับ น้องคะมาใจไปไหนมาตัวอะไร น้องอามากับควายยิงค่ะ น้องยิงไปได้แล้วอะดูเป็นหนังเล็กกับน้องพุ่นตรงดู เราอยากไปนะ เลยว่าป้ามาพบคนหน่วยก็พบแล้วแล้วนะ เออ น้องคะ น้องทำอะไรอย่างนี้ อ๋อเมื่อก่อนน้องอยู่โรงงานผ้าหน้าไม่ค่ะ ทำเลยไหมเลิกแล้วไม่พอใจ รายได้ไม่พอใจอะผ้าหน้าไม่ว่าก็ทำปีดนี่ อ๋อก็ทำปีหนึ่งไม่มาคือว่าก็ไหวปีดอ๋อ กูก็ไม่เข้าใจเลยนะ น้องไม่ทำแล้วไม่ทำแล้วค่ะอ๋อ ตอนนี้ทำไรอะน้องทำงานออฟฟิศค่ะ ออฟฟิศค่ะอยู่ไหนอะเอ่อร้านอาหาร เห็นว่าออฟฟิศไม่พอเลิกลานแล้วแค่เขาออฟพาไปควิดไงอ๋อ เออนายชม ร้อย ทำไรได้จริงเป็นเด็กเสิร์ฟพักหนึ่งค่ะ เสิร์ฟอาหารเสิร์ฟเรื่องเพื่อน เป็นเด็กเสิร์ฟได้พักหนึ่งค่ะเลื่อนไปเป็นนักร้อง เป็นนักร้องค่ะ ร้องเพลงได้บายบายค่ะ หลงรักคนไกลแลนแล้วมันผิดตรงไหน ไม่ได้ลักแจ้งของใคร แจ้งไปก็ใครผัวฉันกูเอาตรงเป็นน้อง ออกต่อได้กูจองว่าจ้องจุดเลย ไอ้จริงจบดับหน้า เพลงนี้ของใครไอ้น้องของนักร้องด้นดำค่ะใครเอเชียไอ้ยา ร้อยเจ้าดีเว้ย นักร้องด้นดำนะเอเชีย เอออยู่งามเว้ย น้องค่ะ ให้ได้แต่ช่วยปณีเตอ พี่ตั้งแต่เกิดมาในชีวิตนี้ไม่เคยพบนารีคนไหนที่งามมีรูปปันอาจ ผิวพรรณปัจจตันที่น่ารักปณีมาก่อน เกรงชมหรือเปล่าเราไม่เกรงชมพูดจริงนี่ เลยจ้าครับ น้องรู้ไหมว่าความช่วยของน้องทำให้เข้มครัดผีสั้นเลยอะ ใสอะขาดไม่ตึงไง ว้า เย็ดแม่มขาดไม่ตึงนะ เข้มครัดสั้น คมเว้ย คมคมคม นะค่ะพี่พูดได้พี่ไม่ล้อเล่น